มาอีกหนึ่งประเด็นนะครับสำหรับนักร้องสาววี วิโอเลตนะครับล่าสุดเนี่ยโพสต์ระบายความรู้สึกน้ำตาร่วงหลังจากโดนวิจารณ์จี้จุดในผลงานเพลงนะครับนักร้องสาววี
ค่ะ
วิโอเลตนะครับออกมาโพสต์หลังเจอคอมเมนต์วิพากษ์วิจารณ์ผลงานเพลงที่ทำให้เจ้าตัวเนี่ยนอยหนักนะครับถึงขั้นเกือบคิดเลิกทำเพลงนะครับแฟนๆเนี่ยแห่ส่งกำลังใจให้เพียบเลยนะครับเรียกว่าเกือบสตรองไม่ไหวกันเลยทีเดียวนะครับสำหรับนักร้องสาวเสียงดีวี วิโอเลตนะครับที่เพิ่งเปิดตัวอัลบั้มใหม่ไปล่าสุดเลยก็คือ You Are Girl นะครับไปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานะครับแต่งานนี้เนี่ยกลับเจอบางคอมเมนต์วิจารณ์ถึงขั้นทำให้เจ้าตัวเนี่ยรู้สึกเฟลขั้นสุดโดยสาววีนะครับก็ได้ทวิตข้อความเล่าถึงความรู้สึกถึงขั้นมีน้ำตาร่วงกันเลยทีเดียวนะครับยังไม่ได้แน่จริงขนาดที่จะอ่านคอมเมนต์ที่วิจารณ์งานที่เราโคตรตั้งใจทำว่ามันไม่ดีโดยไม่รู้สึกอะไรเลยเพราะเพิ่งเจออันหนึ่งมาอ่านแล้วรู้สึกมากเลยน้ำตาร่วงนะครับงานที่เราทำเนี่ยเราใส่ตัวตนของเราไปมากๆจนเราเนี่ยแยกไม่ออกว่าอะไรงานอะไรตัวตนพอเขาไม่ชอบงานของเราเราเลยรู้สึกว่าเขาไม่ชอบตัวตนเรา
ค่ะ
มีเว็บหนึ่งที่คิดว่า หรือเราจะควรเลิกทำเพลงมันไม่เหมาะกับเราแล้วหรือเปล่า
ไม่นะ
แล้วก็ต้องมานั่งคิด
อืม
กับตัวเองว่าไอ้คนที่เม้นเนี่ยคนเดียวมันเป็นใครจะมาทำให้เราเลิกทำในสิ่งที่เรารักได้ยังมีคนชื่นชมอีกมากมายนี้แค่คอมเมนต์ negative อันเดียวปกติเนี่ยไม่ค่อยอ่อนไหวขนาดนี้สามารถ take คอมเมนต์ได้ take คำด่ามาเยอะทั้งชีวิตแต่อันนี้อาจจะจี้จุดจัดๆเอาเป็นว่าช่างจุดจุดจุดแล้วได้เลยคอยดูแล้วกันเราจะเก่งกว่านี้เข้าไปอีกเก่งแบบชิปไปเลยนะครับจุดๆนะคุณผู้ชมนะอ่านออกอากาศไม่ได้นะครับแล้วก็หลังจากนี้เนี่ย อัลบั้ม You Are Girl นะครับมาอีกรอบแล้วก็ยังยืนยันคำเดิมกับตัวเองว่าอัลบั้มนี้เป็นอัลบั้มที่ดีฉันทำเองนักเลงพอใคร ยังไม่ฟังลองไปฟังนะครับอันนี้ก็คือความรู้สึกของคุณวี วีโอเลตนะครับที่โพสต์ระบายผ่านทาง
อืม
Twitter ส่วนตัวนะครับหลังจากที่เธอปล่อยซิงเกิลอัลบั้มล่าสุดก็คือ You Are Girl เข้าไปนะครับแล้วก็มีกระแสวิพากษ์วิจารณ์บางคอมเมนต์นะครับก็คือบั่นทอนในเรื่องราวของความรู้สึกหลายๆคนคุณผู้ชมนะครับบางทีเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้ฟังในผลงานของน้องเลยแต่ก็ไปวิพากษ์วิจารณ์ทำให้
อืม ใช่
คนที่เป็นศิลปินเนี่ย เขารู้สึกบั่นทอนในเรื่องราวของความรู้สึกในสิ่งที่เขาตั้งใจที่จะทำคุณผู้ชมนะครับบางทีเนี่ยอย่างที่เราบอกไปคุณผู้ชมการที่เราจะใช้คำพูดหรือเราจะคอมเมนต์อะไรผ่านทางโลกโซเชียลเนี่ยมันเป็นดาบสองคมเสมอนะครับเจ้าตัวเนี่ยเขามีความตั้งใจมากๆเลยที่จะทำผลงานเพลงให้แฟนคลับที่เขาชื่นชม
มันบั่นทอน จริงๆ รู้ไหมว่าในแต่ละผลงานกว่าที่มันจะออกมาสู่สายตาของประชาชนน่ะเขาใช้เวลา ทั้งแรงกายแรงใจเนี่ยเขาทุ่มเทกันมากมายขนาดไหน
ครับ นะ
จริงๆถ้าฝากเอาไว้อีกครั้งหนึ่งก็แล้วกันเรายังคงพูดอยู่เสมอๆว่าถ้าไม่ชอบก็ให้เลื่อนผ่านไป
ถูกต้องนะครับ
เราเองเรามีสิทธิ์ที่จะเลือกรับหรือไม่รับอะไรที่เราชอบเราก็รับไว้อะไรที่ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไปเพราะคุณไม่ชอบแต่คนอื่นๆชอบ
ใช่เนาะ
อันนี้ก็ต้องขอไว้เพราะว่าแต่ละคนก็มีความฝันมีสิ่งที่อยากจะทำมีจุดมุ่งหมายเป็นของตัวเองวีก็เช่นเดียวกันวีก็มีจุดมุ่งหมายคือการทำเพลงเพราะว่าเขาก้าวเข้ามาในวงการบันเทิงด้วยการไปประกวดร้องเพลง
ครับ
นะคะแล้วน้องก็เป็นนักร้องอีกคนหนึ่งที่มีคุณภาพมากเพราะเราเองเราก็ชื่นชอบน้องเป็นการส่วนตัวเพราะฉะนั้นส่งกำลังใจให้วีนะคะว่าอย่าล้มเลิกความตั้งใจที่จะทำเพลงเพราะว่ายังมีคนรอฟังเพลงของวีอยู่อีกมากมายส่วนคนที่ไม่ชอบขอร้องไม่ชอบไม่ต้องมาแวะบ้านเขาหรือไม่ต้องมาสนใจเขาก็ไปมองทางอื่นที่คุณชอบเถอะ
ใช่ ใช่ครับส่งกำลังใจให้น้องวีกันเยอะๆนะครับก็ถือว่าเธอก็เป็นนักร้องสุดสตรองอีกคนหนึ่งคุณผู้ชมนะครับบางช่วงเวลาเราอาจจะเจอถ้อยคำคำพูดที่มันรู้สึกไม่โอเค ก็อย่าไปใส่ใจคุณผู้ชมนะครับยังมีคนที่ต้องการที่จะฟังแล้วก็เสพในผลงานของเราอีกเยอะเลยนะครับส่งกำลังใจให้เธอกันเยอะๆนะครับ
ใช่ ใช่ค่ะ